งั้นท่านก็ต้องการที่จะบอกว่ายูกิวจุน ผู้นำของพันธมิตรความตายทมิฬ ใช้วรยุทธ์ของฝ่ายธรรมะ ดูเหมือนว่าเขาจะดัดแปลงให้เหมาะกับการใช้งานของเขา ถึงวิธีการรวมพลังจะต่างกัน แต่ว่านั่นจะต้องเป็นแกนแท้ของวิชาดาบมารอย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้น วิชาที่เขาใช้ออกมายังเหนือกว่าวิชาดาบมารของพวกเรา ถ้าศิษย์พี่ไม่ได้ใช้พลังภายในที่เหลืออยู่ป้องกันมัน ข้าก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ที่นี่ตอนนี้ ปรมาจารย์เต๋าแทโฮนั่น อยู่ในขอบเขตเปลวเพลิงอย่างแน่นอน สามารถปรับปรุงวรยุทธ์ที่ได้เห็นครั้งแรกได้เลยงั้นเหรอ เขาสามารถเข้าใจวิชาของปรมาจารย์หลังจากที่ได้เห็นเพียงครั้งเดียว ท่านประมุข ที่ศิษย์พี่กับข้ามาที่ตระกูลถังก็เพียงมีจุดประสงค์เดียว โปรดร่วมมือกับเราในการประลองยุทธอันยิ่งใหญ่ของนิกายเราด้วยเถอะ ลัทธิมารสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มลัทธิที่ตั้งอยู่ในซินเจียง ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยทรงพลังมากพอที่จะเทียบได้กับเก้านิกายใหญ่และนิกายอื่นๆได้เลย แม้ว่าหลังจากความวุ่นวายมากมายในยุทธภพฝ่ายธรรมะก็ยังไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขา เพราะว่าทั้งลัทธินั้นจะเคลื่อนไหวตามคำสั่งของคนเพียงคนเดียว ซึ่งก็คือผู้นำลัทธิ อย่างไรก็ตามสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อยอนจุงฮยอกลูกของผู้นำลัทธิปรากฏตัวขึ้น โดยพรสวรรค์ด้านการต่อสู้ ยอนจุงฮยอกจึงมีผู้ติดตามมากขึ้น และกลัวเกิดการแยกฝ่ายโดยไม่คาดคิด เขาจึงได้นำเหล่าผู้ติดตามของเขาออกจากลัทธิไปก่อตั้งลัทธิมารสวรรค์เจิดจรัส มันก็เลยทำให้ลัทธิของพ่อของเขาอ่อนแอลง เลยเป็นโอกาสอันดีในการทำลายพวกเขา แต่พวกเราก็กังวลเกี่ยวกับพันธมิตรความตายทมิฬที่อยู่ทางตอนใต้ของพวกเรา ถ้าพวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวไปทางเหนือ ตอนนี้กองกำลังหลักของเราไม่อยู่ในนิกาย พวกเราจะต้องเสียหายอย่างมากแน่นอน อย่างไรก็ตามด้วยทักษะการต่อสู้ที่ท่านได้แสดงออกมา ท่านจะต้องสามารถขัดขวางไม่ให้พวกเขาไปทางเหนือได้อย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเราจึงอยากขอร้องให้ท่าน ได้โปรดช่วยหยุดพันธมิตรความตายทมิฬในระหว่างที่พวกเราได้ไปจัดการกับลัทธิมารสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ ว่าไงนะ ท่านว่าไงนะขอรับ ท่านว่าไงนะขอรับ ข้าบอกว่าไม่ไง ทำไมต้องทำตามด้วย เขาปฏิเสธเหรอ มันไม่ใช่เรื่องที่ข้าจะสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเอง ข้าจะต้องไปปรึกษากับคนอื่นๆในตระกูลก่อน นั่นคือสิ่งที่เขาพูดก่อนที่จะให้ข้ามาที่นี่ขอรับ ศิษย์พี่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเราไม่สามารถโน้มน้าวพวกเขาได้นะขอรับ ตอนนี้รอดูท่าทีของเขาไปก่อน ศิษย์พี่นี่เป็นเรื่องที่แตกต่างมาก แต่สถานะของตระกูลถังค่อนข้างต่างจากสิ่งที่พวกเราเคยคิดเอาไว้ ในขณะที่พวกเรากำลังเดินทางมาที่นี่ ข้าได้สังเกตอาคารบ้านเรือนต่างๆของตระกูลถัง ความแข็งแกร่งของนักรบที่กำลังฝึกฝน และบรรยากาศของสมาชิกในตระกูล นี่มันตรงกันข้ามกับข่าวลือที่ว่าพวกเขาถูกทำลายโดยปีศาจผู้เจิดจรัสแห่งสวรรค์โดยสิ้นเชิง ใช่ ข้าเองก็เห็นด้วยเหมือนกัน ใช่ ข้าเองก็เห็นมันเหมือนกัน จะต้องมีแรงผลักดันบางอย่างที่ทำให้ตระกูลนี้ฟื้นคืนกลับมา พวกเราจะต้องเอาพวกเขามาอยู่ฝั่งเดียวกับเราให้ได้ พวกเรามาเพื่อนำทางให้กับท่านนักพรตทั้งสอง ข้าถังกยูฮยอนรับผิดชอบดูแลงานทั่วไปของตระกูลถัง ท่านผู้นำตระกูลได้มีคำสั่งให้พาท่านสองคนไปพบ ยินดีต้อนรับ ข้าได้ทราบเรื่องราวทั้งหมดจากท่านประมุขแล้ว พวกท่านมาเพื่อขอความร่วมมือกับพวกเราเพื่อต่อต้านลัทธิมารสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ข้าถังจีฮเย รักษาการผู้นำตระกูลถัง พลังที่แผ่ออกมานี้จะต้องอยู่ในขอบเขตเปลวเพลิงอย่างแน่นอน ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมตระกูลถังถึงได้กลับมาแข็งแกร่งแบบนี้ ความสามารถในการต่อสู้อันน่าเหลือเชื่อของผู้นำตระกูล และรักษาการผู้นำตระกูลเองก็อยู่ในขอบเขตเปลวเพลิง คงไม่น่าแปลกใจอะไรหากพวกเขาสามารถฟื้นคืนความรุ่งโรจน์ในอดีตของพวกเขาได้ในทันที ใช่แล้วขอรับนิกายของพวกเราต้องการการสนับสนุนอย่างเร่งด่วน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการกำจัดนิกายอันชั่วร้าย การช่วยเหลือในนามของความถูกต้องมันก็เป็นเรื่องที่ถูกไม่ใช่เหรอ ได้โปรดทบทวนใหม่อีกรอบ ยอนมยองก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าเจ้าปฏิเสธไปใช่ไหม ตอนนี้เจ้าก็ยังคิดเหมือนเดิมไหม ใช่แล้วท่านแม่ ทำไมล่ะท่านประมุข หากไม่หยุดนิกายชั่วร้ายยุทธภพอาจจะต้องตกอยู่ในความวุ่นวายเอาก็ได้นะขอรับ ข้าเข้าไปยุ่งกับภัยคุกคามของลัทธิมารสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์แค่พันธมิตรความตายทมิฬก็เป็นประเด็นที่แยกจากกัน จากสิ่งที่ข้าได้เห็นและได้ยินมาพันธมิตรความตายทมิฬไม่ได้คุกคามคนธรรมดาทั่วไปในเสฉวน พวกเขาเรียกเก็บค่าคุ้มครองแลกกับการกำจัดโจรด้วย ซึ่งการกระทำของพวกเขาเกือบจะเหมือนฝ่ายธรรมะเลย ในสถานการณ์แบบนี้พวกเราไม่มีเหตุผลให้โจมตีพวกเขาก่อนเลย ท่านกำลังพูดอะไร ท่านบอกว่าในนามของความยุติธรรมใช่ไหม ในตอนที่พันธมิตรความตายทมิฬและลัทธิมารสวรรค์เจิดจรัสบุกเข้ามาทำลายตระกูลถัง ข้าก็ไม่เห็นจะมีฝ่ายธรรมะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเราเลย ข้าเข้าใจว่าความปลอดภัยของนิกายและตระกูลของตนต้องมาก่อน ข้าก็เลยไม่ได้โทษพวกท่านในเรื่องนี้ แต่ในตอนนี้พวกท่านยังจะมาต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราเพื่อกำจัดลัทธิชั่วร้าย มันใช่หรือ ในตอนที่คุนหลุนถูกทำลาย ต่อไปก็โกงตรง พวกท่านคิดว่าข้าไม่เห็นความสิ้นหวังในตัวของพวกท่านหรือยังไง ข้าไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้ คำพูดของท่านประมุขไม่มีสิ่งไหนผิดเลย พวกเราพูดถึงความชอบธรรมและก็ความยุติธรรม แต่ก็แค่เมื่อนิกายของพวกเราถูกคุกคามเท่านั้น ท่านประมุขตระกูลพูดถูกแล้ว ข้าต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของตระกูลถังเลย ศิษย์พี่ปกติแล้วเขาน่าจะโกรธแล้วตอนนี้ สายตาของข้าช่างสั้นยิ่งนัก มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่สามารถปฏิเสธที่พวกเราพูดถึงเรื่องการเสียสละในนามของความชอบธรรม พวกเรายินดีที่จะจ่ายในราคาที่ยุติธรรมสำหรับความช่วยเหลือของท่าน ได้โปรดพิจารณาอีกครั้ง พวกเรามาขอความร่วมมือไม่ใช่ขอความช่วยเหลือ ในเมื่อท่านพูดมาแบบนี้ข้าก็คงจะไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไปแล้ว จริงหรือขอรับ งั้นตอนนี้พวกเราก็มาพูดถึงเรื่องกองกำลังที่พวกเราจะใช้ ก่อนหน้านั้น พวกท่านจะจ่ายได้มากแค่ไหนกันล่ะ พวกเราจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายภายในนิกายของเราหลายปีในครั้งเดียว ถ้ามันสามารถช่วยนิกายของพวกเราได้ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่นี้มันก็เพียงเล็กน้อยยิ่งนัก เจ้าจะต้องมั่นใจแล้วใช่ไหมถึงได้เสนอราคานั้นออกไป แน่นอนว่าความสามารถในการต่อสู้ของท่านประมุขนั้นน่าทึ่งมาก แต่มันก็ไม่แน่นอนหรอก บางทีระดับของเขาอาจอยู่สูงยิ่งกว่านั้นก็เป็นได้ อะไรนะ มันเป็นไปได้ด้วยเหรอที่จะซ่อนพลังของเขาจากการรับรู้ของท่าน ถ้าเขาสามารถทำมันได้จริงๆ เรื่องราวต่างๆในครั้งนี้จะต้องต่างออกไปอย่างแน่นอน พวกเขาคงไม่รู้ว่าฉันกำลังรักษาสถานะเส้นลมปราณที่เปิดอยู่ พวกเขามีความเป็นนักพรตเต๋ามากกว่าที่เห็นนะ ขอบเขตเปลวเพลิงเป็นแบบนั้นจริงเหรอ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการหาเงินเท่านั้นใช่ไหม ทำไมลูกถึงได้เปลี่ยนความคิดกระทันหันแบบนั้นล่ะ มันไม่กระทันหันเลย ถึงแม้ข้าจะคิดว่าพันธมิตรความตายทมิฬจะใกล้เคียงกับฝ่ายธรรมะ แต่ข้าไม่ได้เชื่อใจพวกเขา อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรื่องจริงที่พวกเขาออกคำสั่งให้ดูแลเสฉวน หลังจากที่กลุ่มหลักทั้งหมดล่มสลาย ทั้งหมดนั่นมันก็เป็นเพราะยูกิวจุนเพียงคนเดียว เหตุผลเดียวที่พวกเขาถูกจัดว่าเป็นฝ่ายอธรรมเพียงเพราะว่าพวกเขาไม่เข้าร่วมกับฝ่ายธรรมะ รากฐานของพวกเขาไม่ได้ต่างจากโจร โดยเพิกเฉยต่อความชอบธรรมและการร่วมมือ แสวงหาแค่ผลประโยชน์ส่วนบุคคล คำสั่งปัจจุบันในเสฉวนนั้นเป็นแค่สิ่งชั่วคราวที่ถูกดูแลโดยยูกิวจุนเท่านั้น ตั้งแต่ตระกูลถังเริ่มถดถอย และเกิดการยึดครองของพันธมิตรความตายทมิฬพวกเราก็แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย หากมีเรื่องผิดพลาดเพียงเล็กน้อย พวกเขาจะขับไล่คู่แข่งทางธุรกิจของพวกเขาออกไป แล้วก็ส่งสายลับเข้าไปในตระกูลเพื่อทำลายหรือไม่ก็ยึดครอง ดังนั้นนิสัยดั้งเดิมของพวกเขาจึงไม่ได้เปลี่ยนแปลง คำสั่งปัจจุบันนั้นเป็นแค่สิ่งชั่วคราว หากวันหนึ่งยูกิวจุนหายไป ฝ่ายอาธรรมที่ถูกเขาเลี้ยงดูเอาไว้ ก็จะถูกปลดปล่อยออกไปทั่วทั้งเสฉวน งั้นมันก็เหมือนกับการไม่ถอนต้นอ่อน แต่ไปสับมันในตอนที่มันโตภายหลังเลยสินะ แม่เข้าใจในประเด็นของลูกแล้ว แล้วลูกมีแผนจะทำยังไงต่อ มันง่ายมาก พวกเราก็แค่ต้องป้องกันไม่ให้พวกเขาเคลื่อนไหวไปทางเหนือ อย่างไรก็ตามด้วยความแข็งแกร่งของพวกเราในตอนนี้ ไม่มีทางที่พวกเราจะป้องกันไม่ให้พวกเขาไปได้ทั้งหมดหรอกนะ แทนที่จะปิดล้อมเส้นทางของพวกเขาจากภายนอก สู้เข้าไปป่วนจากภายในจะดีกว่า เพื่อไม่ให้พวกเขาเคลื่อนไหว นี่ลูกวางแผนที่จะแทรกซึมเข้าไปในศูนย์กลางของพันธมิตรความตายทมิฬ มันก็สมเหตุสมผลอยู่หรอก แต่การที่จะบุกเข้าไปให้ถึงที่นั่น มันท้าทายมากเลยนะ ไม่นานมานี้พวกเขาได้ส่งคำเชิญมาเองเลยขอรับ มันเป็นคำเชิญให้ร่วมงานชุมนุมเสฉวน มันไม่เหมือนการชุมนุมเสฉวนในอดีต แต่เป็นการประลองระหว่างนายน้อยของฝ่ายอาธรรม ข้าจะเข้าร่วมงานในครั้งนี้ และจะยืนยันนิสัยที่แท้จริงของพวกเขา หากเป็นไปตามที่ข้าสงสัย พวกเขายังไม่ได้ละทิ้งวิถีชั่วร้ายของตน ข้าก็จะฆ่าพวกเขาทั้งหมด ยองยอง ตอนที่เจ้าไปถึงตระกูลถัง อย่าทำอะไรที่อาจขัดใจท่านประมุขของตระกูล จำเอาไว้ว่าชะตากรรมของตระกูลเรานั้นขึ้นอยู่กับเจ้า ไม่ต้องห่วงท่านลุง อย่างที่ท่านพูด หากเขาเป็นคนที่พิเศษจริงๆ คุณหนูตระกูลแจกันยองยอง ไม่ว่าจะต้องทำอะไรข้าจะต้องเอาชนะใจเขาให้ได้
ปรมาจารย์แทโฮท่านอยู่ไหม ข้านำอาหารแล้วก็ยาสมุนไพรมาให้ท่าน เข้ามาสิคุณหนูอีจอน อาการบาดเจ็บภายในของท่านเป็นอย่างไรบ้าง ต้องขอบคุณเจ้าเลยที่ทำให้มันดีขึ้นมาก ยาสมุนไพรที่ปู่ของเจ้าได้เตรียมให้ข้านั้นได้ผลดีมาก จริงเหรอ ในตอนแรกข้าลังเลที่จะดื่มมัน เพราะว่ามันไม่ได้มีเพียงแค่ยาสมุนไพรเท่านั้น แต่ยังมีพืชพิษอีกด้วย ข้าก็เลยสงสัยว่าข้าจะดื่มมันดีหรือไม่ แต่หลังจากที่ข้าดื่มเข้าไป อาการบาดเจ็บภายในของข้าก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่ท่านประมุขที่เคยทำยาต้ม ยังบอกว่าข้าฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่คาดไว้ ด้วยความเร็วในการฟื้นตัวระดับนี้ ในไม่ช้าข้าก็จะสามารถกลับนิกายของข้าได้ ข้าดีใจที่ได้ยินเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม วันนี้ที่ด้านนอกค่อนข้างเสียงดังเล็กน้อยนะ มีบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหม มันอาจจะเป็นเพราะว่าการมาถึงของตระกูลแจกันน่ะ อะไรนะ ตระกูลแจกัน ตระกูลแจกันและตระกูลถังมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมานานแล้ว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมตระกูลแจกันถึงได้มาช่วยเหลือพวกเราในการแข่งขันล่าสุด คราวนี้พวกเขาได้ทำข้อตกลงที่จะติดตั้งค่ายกลป้องกันในพื้นที่รอบนอกของตระกูล ข้าเคยได้ยินเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาแล้ว แต่จะมาติดตั้งค่ายกลให้งั้นเหรอ ข้าไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับค่ายกลมากนัก แต่ก็รู้ว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงมาก หรือสถานการณ์ของตระกูลแจกันดีขึ้นแล้ว ตระกูลถังเป็นผู้ที่จ่ายค่าอุปกรณ์ต่างๆเองหรือ ไม่เจ้าค่ะ ข้าได้ยินว่าตระกูลแจกันเป็นผู้ที่ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง ตามที่ท่านผู้นำตระกูลบอกว่าตระกูลแจกันนั้นให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เจ้าพวกนี้ นี่ตระกูลถังค้นเจอจุดอ่อนของพวกเขาแล้ว ยองยอง เจ้าจะทำแบบนี้ได้เป็นอย่างดีใช่ไหม ไม่ต้องห่วงท่านลุง ข้านั้นรู้จักตัวเองเป็นอย่างดี ไม่มีผู้ชายคนไหนที่ไม่หลงในความงามของข้า ใช่แล้ว เจ้าทำให้ข้านึกถึงน้องสาวของข้า ผู้ที่ซึ่งถูกเรียกว่าสาวงามในหูเป่ย การจับหัวใจของผู้ชายหนุ่มคงจะไม่ใช่เรื่องยาก เมื่อกว่าศตวรรษที่แล้ว จอมมารเจิดจรัสแห่งสวรรค์ได้โจมตีตระกูลแจกัน โดยที่มุ่งเป้าไปที่น้องสาวของข้า ต้องขอบคุณการเสียสละอันสูงส่งของนาง ตระกูลหลักจึงสามารถหลีกเลี่ยงการถูกทำลายไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ด้วยความอับอายที่ต้องกลายเป็นของเล่นเพียงแค่คืนเดียว ทำให้นางฆ่าตัวตายไป ข้าไม่อาจปล่อยให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนั้นเกิดขึ้นในตระกูลของเราได้อีก หากยองยองสามารถพัฒนาความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับประมุขของตระกูลถังได้ พวกเราก็จะสามารถรักษาเชื้อสายของเราเอาไว้ได้ ได้โปรดเถอะนะยองยอง อนาคตของตระกูลเราขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว ยินดีต้อนรับ ข้าได้ยินมาว่าในระหว่างการแข่งขันประมุขน้อย ค่ายกลของตระกูลพวกท่านมีประโยชน์อย่างมาก และตอนนี้พวกท่านก็กำลังจะตั้งค่ายกลป้องกันที่พื้นที่รอบนอกของเรา ในฐานะประมุขตระกูลข้ารู้สึกขอบคุณจริงๆ ท่านประมุขตระกูล หรือนางจะเป็นมารดาของท่านผู้นำตระกูล ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นสายเลือดที่ได้รับพรมาสินะ ไม่นะ ข้าตื่นตระหนกกับการปรากฏตัวของนางมากเกินไป จนเหม่อ ข้าแจกัน ชางซิน ทำความเคารพท่านประมุข ข้าขออภัยที่ไม่ได้รับรู้ถึงการเข้ารับตำแหน่งของท่าน มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะว่าท่านไม่ได้อยู่ที่นี่ในตอนที่ข้าเข้ารับตำแหน่ง ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลมาก พวกท่านน่าจะเหนื่อยจากการเดินทางพอสมควร กรุณาพักผ่อนให้เพียงพอก่อนที่จะเริ่มงานของพวกท่าน ขอบคุณมากขอรับ และสาวน้อยที่อยู่ข้างๆท่าน นางเป็นหลานสาวของข้าเอง ข้าพาเธอมาเพื่อมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลของพวกเรา ยองยองทำความเคารพท่านประมุขสิ นั่นน่ะเหรอท่านผู้นำตระกูลถัง คนคนหนึ่งจะมีหน้าตาแบบนี้ได้ยังไง เขาน่าจะเป็นสามีที่สมบูรณ์แบบ ยองยอง อะ ข้าขออภัยที่ทำความเคารพล่าช้า ข้ามีนามว่าแจกันยองยอง ถึงแม้ว่าจะช้าไปหน่อยแต่ข้าขอแสดงความยินดีที่ท่านได้เป็นประมุขของตระกูลเจ้าค่ะ โอ้ช่างเป็นเด็กที่มีมารยาทเสียจริงขอบใจนะ นางสวยมากในอีกไม่กี่ปี ก็คงจะมีชายหนุ่มหลายๆคนจะต้องอกหักเพราะนางแน่ ขอบคุณสำหรับคำชมค่ะ ในตอนที่ข้ายังเด็กข้าเองก็มีชื่อเสียงมาก มันเหมือนกับการได้มองตัวเองในวัยเด็กเลย ท่านกำลังพูดอะไรน่ะ ตอนนี้ท่านก็ยังงดงามมากอยู่ไม่ใช่เหรอ ตอนที่ข้าได้เห็นท่านครั้งแรกข้าคิดว่าท่านเป็นพี่สาวของท่านผู้นำตระกูล ข้าจะต้องสร้างความประทับใจให้กับนางให้มาก เพราะว่าสักวันหนึ่งจะกลายเป็นแม่สามีของข้า แม้จะเป็นเพียงแค่คำพูดธรรมดา แต่มันก็ทำให้ข้ารู้สึกดีที่ได้ยินเจ้าพูดแบบนั้น เพราะว่าเจ้ากับท่านผู้นำตระกูลอายุใกล้เคียงกัน ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในตอนที่เจ้าอยู่ที่นี่นะ ข้าดีใจที่ได้ยินท่านพูดแบบนั้น พี่ชายต่างมารดาของข้าที่อยู่ในตระกูลหลักไม่ได้แสดงความรักต่อข้ามากนัก โอ้น่าเสียดายจังเลย ดูเหมือนว่าฝ่ายผู้นำตระกูลจะมีการตอบสนองอย่างช้าๆ ไม่สนใจเลย เขาเมินเฉยต่อเรื่องน่าเศร้าของสาวงามแบบนี้ได้อย่างไร แปลกมากที่บ้านเกิดของข้า แค่ข้าเดินไปตามถนน พวกผู้ชายก็มักจะมาคุยกับข้า นี่ข้าไม่อยู่ในสายตาของท่านผู้นำตระกูลเลยเหรอ ข้ารู้สึกว่าข้าล้มเหลว นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้สึกอับอายเช่นนี้ เขาไม่แม้แต่จะมองมาที่ข้าเลย ผู้นำตระกูลถัง ถังยอนมายอง เจ้ากำลังทำอะไรต่อหน้าแขกของเราเนี่ย ข้าจะทำให้เจ้ามองกลับมาที่ข้าให้ได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะต้องใช้อะไรก็ตาม เมืองซาชอน อาณาเขตของพันธมิตรความตายทมิฬ เจ้าได้ยินข่าวมาหรือยัง ข่าวที่เกี่ยวกับการชุมนุมในเสฉวนน่ะ ข้าได้ยินมาว่าท่านผู้นำตระกูลของตระกูลถังจะมาเข้าร่วมกับเราด้วยนะ อะไรนะ ถ้าดูจากสิ่งที่เขาทำแล้วฝ่ายอื่นๆคงจะไม่นิ่งเฉยแน่ๆ ตำหนักซิมฮวาสถานที่เตรียมการชุมนุมเสฉวน หน้าแรกเราจะแสดงรายละเอียดงบประมาณที่จำเป็นสำหรับการชุมนุมในครั้งนี้ ในหน้าที่สองจะแสดงรายชื่อของกลุ่มและตระกูลต่างๆที่เข้าร่วม เอาละรายงานเท่านี้ก็เพียงพอแล้วเจ้าตำหนักซิมฮาวา ผู้นำของหกจอมมาร ข้าสามารถดูแลมันได้ เดิมทีตำหนักเทียนจินควรที่จะได้เป็นเจ้าภาพในปีนี้ เจ้าคงจะต้องมีช่วงเวลาที่ยากลำบากสินะทำได้ดีมาก ไม่เลยข้าก็แค่ทำหน้าที่ในฐานะข้ารับใช้ของนายท่านก็เท่านั้น ดูเหมือนว่าท่านผู้นำจะละทิ้งรายการและออกไปแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าเขาช่างเป็นคนอิสระเสียจริง ตอนนี้ข้าหวังว่าเขาจะลืมอดีตของเขาและเขาจะเติบโตขึ้นมาอีกสักหน่อย ท่านลุง ข้าอยากไปดูการชุมนุมเสฉวนในครั้งนี้ด้วย เกิดอะไรขึ้นคนที่บอกว่าจะไม่ออกไปไหน เพราะว่ามันน่ารำคาญไปไหนซะแล้วล่ะ ฮี่ฮี่ข้าได้ยินอะไรบางอย่างมาระหว่างทางที่มาที่นี่ ว่าผู้นำตระกูลถังจะเข้าร่วมการชุมนุมเสฉวนในครั้งนี้ด้วย ใช่แล้ว ข้าได้ยินมาว่าหญิงสาวทุกคนในเฉิงตู ทุกคนต่างทนทุกข์ทรมานจากอาการเมารักด้วย นั่นไม่ใช่การพูดเกินจริงใช่ไหม ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงก็แค่ลืมมันไป แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงข้าจะทำให้เขากลายเป็นสามีของข้า สิ่งที่เจ้ากำลังพูดอาจจะทำให้พ่อของเจ้าช็อกได้เลยนะ ว่าแต่ข้าไปดูด้วยได้ใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ ถึงข้าจะบอกว่าไม่ได้เจ้าก็ไปอยู่ดีนี่นะ ยิ่งไปกว่านั้น ใครล่ะจะสามารถหยุดความต้องการของลูกสาวผู้นำพันธมิตรความตายทมิฬได้ล่ะ โอ้ดูสิว่าผมของท่านสวยแค่ไหน นี่ท่านนอนอยู่บนเตียงมาโดยตลอดจริงๆเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าครั้งล่าสุดที่ยอนมยองมาที่นี่เขาก็ยังทึ่งกับมันเลย ถ้าท่านมีความลับอะไรก็เอามาแบ่งปันให้กับข้าได้รู้บ้างสิ ท่านพี่ท่านคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับยอนมยองล่ะ เออ อะไรทำไมเจ้าถึงถามอย่างนั้นล่ะ ทำไมข้าถึงถามอย่างนั้นนั้นเหรอ ก็ตอนที่ท่านได้ยินชื่อของเขา ลมหายใจของท่านก็เปลี่ยนไป นี่เจ้าใช้วรยุทธ์เพื่อจะตรวจสอบลมหายใจของผู้อื่นอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเอาจริง ๆ เลยนะ ท่านโอเคจริง ๆ เหรอท่านพี่ เออเรื่องอะไร ก็ยอนมายองกำลังจะไปงานชุมนุมที่เสฉวนแล้วนะ ดังนั้นพวกเราก็จะไม่ได้เจอกับเขาไปอีกสักพักเลย ว่าไงนะ การชุมนุมเสฉวนเป็นการรวมตัวของนิกายฝ่ายอธรรม ดังนั้นมันจะไม่เป็นอันตรายเกินไปเหรอ นั่นยังไม่ใช่ประเด็น แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้ายอนมายองได้เจอกับสาวงามจากนิกายอื่นๆ ที่มาในชุมนุมแล้วเกิดการตกหลุมรักกันขึ้นมาน่ะ ท่านพี่ท่านจะรับได้ไหม นั่นมัน ท่านไม่ชอบมันใช่ไหมล่ะ งั้นก็ไปกันเถอะ ไปงานชุมนุมเสฉวนกัน แต่ว่าถ้าท่านผู้นำตระกูลรู้สึกว่าพวกเราเป็นภาระ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรอก น้องสาวของท่านได้วางแผนทุกอย่างเอาไว้แล้ว งั้นเจ้าอยากไปงานชุมนุมเสฉวนในฐานะคนรับใช้ของข้า ใช่แล้ว ข้าได้ยินมาว่าจะมีเหล่านายน้อยจากฝ่ายอธรรมเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อแย่งชิงอำนาจกันที่นั่นด้วย ข้าแค่อยากรู้ว่าการแข่งขันเป็นอย่างไร มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอกนะ เพราะว่าข้าได้รับการแจ้งแล้วว่าข้าสามารถพาคนคุ้มกันและคนรับใช้ไปได้อย่างละหนึ่งคน แต่จำเอาไว้ด้วยละว่านี่ไม่ใช่การออกไปเที่ยว ข้าจะตามเขาไปและทำให้เขาชอบข้าให้ได้ ยอนมายอง ข้าสัมผัสได้ว่ามีคนกำลังมา ปรากฏว่าเป็นเจ้านี่เอง ใช่ใช่ท่านพี่ของข้ามีบางอย่างที่จะคุยกับเจ้า นี่เจ้ากำลังทำตัวหยาบคายกับท่านผู้นำตระกูลนะ หือ เจ้าเป็นใคร แล้วเจ้าล่ะเป็นใคร แม้แต่ท่านหญิงมิโซก็อยู่ที่นี่ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ก็อย่างที่เจ้าเห็น ท่านพี่กับข้าอยากไปงานชุมนุมเสฉวน ฮะ งั้นมีระยอ เจ้าอยากไปในฐานะคนคุ้มกัน ส่วนท่านหญิงมิโซก็อยากไปในฐานะคนรับใช้ของข้า ใช่แล้วเจ้าบอกว่าเจ้าได้รับอนุญาตให้พาคนคุ้มกันไปได้หนึ่งคน และคนรับใช้ไปได้อีกหนึ่งคนใช่ไหม ข้ากับพี่สาวของข้าก็เหมาะสมสำหรับเรื่องนี้เลยไม่ใช่เหรอ หญิงสาวผู้นั้นกำลังพูดเรื่องอะไรกัน และความคิดของนาง นางคงอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับท่านผู้นำตระกูลสินะ ใช่ไหม และใบหน้านั้นมันอะไรกัน นางเกือบจะงดงามพอๆกับแม่ของท่านผู้นำตระกูลเลย ถ้าผู้หญิงอย่างนางได้ไปกับเขาแผนของข้า ตำแหน่งของข้า มีระยอข้าสามารถให้เจ้าไปในฐานะเพื่อนของข้าได้ แต่ท่านหญิงมิโซน่ะไม่ได้ เพราะว่าข้าได้คนที่รับตำแหน่งคนรับใช้แล้ว อะไรนะ ทำไม ถ้าได้คนแล้วเป็นข้าใช่ไหม ถ้าเจ้าไม่พาพี่สาวของข้าไป งั้นข้าก็จะไม่ไปเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงไม่มีทางเลือก นอกจากจะมอบหมายให้นักรบคนอื่นมารับหน้าที่ไป เจ้านี่มัน ไม่เป็นไรหรอกมีระยอ ท่านพี่ มันมีระยอ เจ้าไปเถอะ ข้าไม่เป็นอะไรจริงๆ เพราะว่าท่านผู้นำตระกูลบอกว่าท่านไม่ต้องการแล้ว ดังนั้นพวกเราก็ไม่ควรที่จะไปบังคับท่าน เฮ้ ออกไปด้านนอกกับข้าหน่อยสิ ยอนมายอง ข้านั้นคิดว่าเจ้านั้นสุดยอดจริงๆ ไม่ใช่แค่ในด้านการต่อสู้ แต่ในด้านการใช้วิจารณญาณและการตัดสินใจด้วย แต่ทำไมความรู้สึกของเจ้าถึงได้ตายด้านขนาดนี้ เจ้ารู้ไหมที่ข้าต้องทำแบบนี้มันเพื่อใคร ทำไมเจ้าถึงให้พี่สาวของข้าไปด้วยไม่ได้ หรือว่าเจ้าไม่ได้มีความรู้สึกดีๆต่อพี่สาวของข้า ที่เจ้ากำลังทำอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับการผลักโอกาสที่อยู่ตรงหน้าออกไปเลย เพราะว่ามันไม่ใช่การเดินทางไปเที่ยวเล่น มันอาจจะกลายเป็นสนามรบได้ตลอด อะไรนะ พวกเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการเผชิญหน้ากับเหล่าคุณชายฝ่ายอธรรม หากพี่สาวของเจ้าไปด้วยนางอาจจะต้องตกอยู่ในอันตรายที่ข้าไม่สามารถปกป้องนางได้ ถ้ามันกลายเป็นเช่นนั้น เจ้าวางแผนที่จะให้ใครเป็นผู้รับผิดชอบ และนอกจากนั้น ที่นั่นมันคืออาณาเขตของพันธมิตรความตายทมิฬ พวกเราอาจจะต้องเผชิญหน้ากับผู้นำของพวกเขาด้วย มันก็คงเป็นเรื่องยากสำหรับนางที่เพิ่งฟื้นและอ่อนแอที่จะรับมือกับเรื่องพวกนี้ได้ ตกลงถ้าเจ้าพูดแบบนั้นก็ช่วยไม่ได้ ขอบคุณที่เจ้าเข้าใจ แต่ว่าข้าจะไปกับเจ้าด้วย อะไรนะ ก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่าถ้าพี่สาวของเจ้าไม่ได้ไป เจ้าก็จะไม่ไปนี่ ตอนนั้นก็คือตอนนั้น ตอนนี้ก็คือตอนนี้ ข้าไม่ปล่อยให้แมวมาขโมยปลาของข้าไปได้หรอก ข้าไม่สามารถเดาใจเจ้าได้จริงๆ ข้าคิดว่ามีคนกำลังนินทาข้าอยู่ที่ไหนสักที่ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ท่านรู้สึกง่วงงั้นเหรอ เอ๊ะไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้ขอรับ ค่ายกลป้องกันได้รับการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วขอรับ เหลือก็แค่การปรับแต่งอีกเล็กน้อย ทุกอย่างจะเสร็จทั้งหมดภายในวันนี้หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้ขอรับ โอ้จริงเหรอ งั้นขอดูหน่อย จุดศูนย์กลางอยู่ที่ตำหนักพิษ ครอบคลุมผ่านตำหนักโอสถ และไปถึงสำนักกิจการทั่วไป พวกเราได้ตั้งค่ายกลโดยใช้พื้นที่หลักทั้งสามของตระกูลถังเป็นจุดศูนย์กลางขอรับ และได้ทำเสร็จตามกำหนดที่ท่านได้สั่งไว้ก่อนหน้านี้ทำให้เสร็จภายใน1 สัปดาห์ อะไรนะ แต่ว่านั่นทำมันให้ได้หากพวกท่านไม่อยากตาย เวลาแค่นี้ก็เพียงพอแล้วท่านพอใจไหม ท่านเห็นแล้วใช่ไหม ถ้าท่านคิดที่จะทำท่านก็ทำมันได้ใช่ไหม ท่านก็ทำแบบนี้กับส่วนที่เหลือด้วยก็แล้วกัน ถ้าจะบอกแค่งานดีก็คงไม่พอหรอก ขอรับ นี่มันเกินความคาดหมายของข้า ถ้าเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าพวกเราจะโดนโจมตีในตอนที่ข้าไม่อยู่ พวกเราก็จะยังคงได้รับการป้องกันเป็นอย่างดี ตอนนี้ส่วนที่เหลือก็คือ ท่านผู้นำตระกูลเรียกข้ามาพบมีเรื่องอะไรหรือ พวกเราไม่ควรที่จะมาคุยกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ ผู้อาวุโสถังจีหลง ข้าได้ยินมาว่าท่านมีทักษะการใช้ดาบที่ดี และเพราะมันเลยทำให้ท่านได้กลายเป็นผู้อาวุโสใช่หรือไม่ และข้าก็ฝึกวิชาดาบมาได้สักพักแล้ว ข้าก็เลยคิดอยากที่จะพูดคุยกับท่านสักเล็กน้อย วิชาดาบที่ท่านแสดงออกมาในวันนั้น มันอยู่เหนือระดับของข้าไปแล้ว ข้านั้นตระหนักดีถึงช่องว่างระหว่างข้ากับท่าน แน่นอนทักษะของท่าน ท่านยังไม่ได้ใกล้เคียงกับข้าเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นข้าก็เลยคิดว่าข้าจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิชาดาบแก่ท่านสักเล็กน้อย แน่นอนว่านั่นไม่ได้หมายความว่าข้าจะสอนท่านฟรีๆหรอกนะ เงื่อนไขก็คือท่านจะต้องทำตามคำสั่งข้าทุกอย่างนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พนันได้เลยว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆหรอกนะ จริงไหม ท่านอาจจะคิดว่ามันเป็นโชคดีของท่านก็ได้ แล้วท่านคิดว่าอย่างไรล่ะ ท่านยินดีที่จะเปลี่ยนฝ่ายไหม